รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
All Around Tech เปลี่ยนโลกใบใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ช่วง Tech Update
Tech Update สัปดาห์นี้ ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าได้เปิดตัวโครงการกักตัววิถีใหม่บนเรือยอชต์ Digital Yacht Quarantine ครั้งแรกในเมืองไทย ณ สะพานท่าเทียบเรืออ่าวปออำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เพื่อติดตามการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทางทะเล โดยโครงการกักตัววิถีใหม่บนเรือยอชต์เป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างดีป้าและพันธมิตรจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเสริมความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางโดยเรือยอชต์ก่อนขึ้นฝั่งจังหวัดภูเก็ตในขั้นตอนการบริการของโครงการคือเมื่อมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตทางเรือสมาคมธุรกิจเรือยอชต์ไทยจะเป็นผู้แทนประสานงานกับหน่วยงานทางการแพทย์เพื่อทำการตรวจโรคในครั้งแรกพร้อมให้นักท่องเที่ยวสวมสายรัดข้อมืออัจฉริยะที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท พี เอ็ม เอช Holding จำกัดเพื่อติดตามและเฝ้าสังเกตข้อมูลสุขภาพนักท่องเที่ยวซึ่งการทำงานด้วยเครือข่าย Narrow Band แอล โอ ที ที่รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ แอล โอ ที บนคลื่น เก้าพัน เมกะเฮิรตซ์สามารถกระจายสัญญาณออกไปในทะเลได้ไกลกว่า สิบ กิโลเมตรโดยสายรัดข้อมืออัจฉริยะจะส่งข้อมูลสุขภาพของนักท่องเที่ยวทั้งอุณหภูมิร่างกายอัตราการเต้นของหัวใจสัญญาณชีพจรรวมถึงพิกัดของนักท่องเที่ยวแต่ละคนตลอด สิบสี่ วันของการกักตัวสู่คลาวด์ก่อนจะแสดงผลเข้ามาที่แดชบอร์ดณที่ทำการท่าเทียบเรืออ่าวปอจากนั้นทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลความเสี่ยงด้านสุขภาพของนักท่องเที่ยวได้แบบเรียลไทม์และหลังครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วันแล้วก็จะมีการนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลอีกครั้งว่านักท่องเที่ยวมีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากน้อยเพียงใดเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางขึ้นฝั่งภูเก็ตต่อไป
สวัสดีครับ พบกับรายการ All Around Tech เปลี่ยนโลกใบใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ วันนี้ผมวรากรกติกาวงศ์จะมาคุยกันเรื่องของเทคโนโลยีของ ยู วี ซี
ช่วง Tech Topic สนับสนุนโดย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ ยู วี ซี หรือเราเรียกว่า Ultraviolet จะแบ่งเป็น ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี โดยแสง ยู วี เอ จะส่องลงมาถึงพื้นโลกได้นะครับ และสามารถที่จะเข้าไปถึงผิวหนังชั้นในของพวกเราเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ยู วี บี จะลงมาถึงพื้นโลกได้เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็คือ ยู วี ซี ยู วี ซี เป็นแสงที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นโลกได้นะครับ จะถูกกรองไว้โดยชั้นบรรยากาศนะครับ โดยโอโซนจะกรองไว้ทั้งหมด เราจะใช้ ยู วี ซี เราต้องสร้างมันขึ้นมาครับ ซึ่งวันนี้เองเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ยู วี ซี นะครับ ยู วี ซี เองเนี่ยเป็นแสงที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ มาในยุคของโควิด สิบเก้า เราจะใช้ ยู วี ซี ฆ่าเชื้อไวรัส ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ฆ่าเชื้อได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เพียงตัวเดียวเราสามารถที่จะทำลายเชื้อโรคได้เกือบหมดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีกูรูเรื่องของ ยู วี ซี มาคุยกันในช่วงถัดไป โปรดติดตามชมครับ
ช่วง Tech Review ดีแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะโอขอนำเสนอนี่เลย เครื่องวัดความดันอัตโนมัติที่สวมใส่สบายและวัดได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ว้าว และสำหรับเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติรุ่นนี้นะคะ เขาก็มีชื่อเก๋ๆค่ะว่ารุ่น เอช อี เอ็ม เจ็ดสามหกหนึ่ง ที ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเด่นและเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยค่ะ แจ้งเตือนภาวะหัวใจห้องบนเต้นสั่นพริ้ว หรือว่าภาวะ เอ ฟิบ ที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองแตกได้ ซึ่งถ้าเกิดเรารู้ก่อนก็สามารถป้องกันได้ก่อนนะคะ และเทคโนโลยีนี้ยังมีผ้าพันแขนแบบที่เรียกว่า IntelliLab เป็นผ้าพันแขนแบบรอบทิศทาง คลายความกังวลเรื่องของการใส่ผ้าพันแขนที่ผิด IntelliLab สามารถสวมใส่ง่ายวัดได้รอบทิศทางอีกด้วยนะจ๊ะ เทคโนโลยีนี้ยังมีความเชื่อมต่อกับบลูทูธด้วยแอปพลิเคชัน Omron Connect เพื่อที่จะได้ดูเทรนด์สุขภาพของคุณอย่างใกล้ชิดอีกด้วย และสามารถใช้งานได้ถึง สอง ผู้ใช้งานค่ะ บันทึกค่าความจำได้ถึง หนึ่งร้อย หน่วยความจำต่อผู้ใช้งาน หนึ่ง คน โดยค่าที่วัดได้จะไม่ถูกบันทึกทับกันด้วยนะคะ และแน่นอนนะคะว่าวิธีการใช้งานแสนจะง่ายง่ายเพียงแค่คุณใส่ผ้าพันแขนรอบทิศทาง หรือว่าผ้าพันแขนแบบ IntelliLab แนะนำให้สวมแขนที่ข้างซ้าย และในกรณีที่จะใช้ฟังก์ชัน เอ ฟิบ หรือว่าการแจ้งเตือนภาวะหัวใจห้องบนเต้นสั่นพริ้ว ให้คุณนั้นกดปุ่ม Start ค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีนะจ๊ะ ให้ตัวเครื่องขึ้นสัญลักษณ์ เอ เอฟ ก่อนค่ะ ส่วนตัวเครื่องก็จะทำการวัดความดัน สาม ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งจะห่างกันที่ สามสิบ วินาที ข้อแนะนำนะคะ คุณไม่ควรขยับหรือว่าพูดคุยขณะวัดเด็ดขาดค่ะ และเมื่อวัดเสร็จแล้วให้กดปิดเครื่องและถอดผ้าพันแขนออก และคุณสามารถดูข้อมูลความดันผ่านทางแอปพลิเคชัน Omron Connect และหากคุณมีภาวะ เอ ฟิบ ตัวเครื่องก็จะมีสัญลักษณ์ตามภาพที่แจ้งเตือนค่ะ เห็นไหมคะ การใช้งานง่ายง่ายเลยค่ะ ใครสนใจก็อย่าลืมไป ซี เอฟ กันได้ตามที่อยู่ที่อยู่หน้าจอเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า
ครับ
ยู วี ซี กำลังดังเลยนะฮะ
ครับ
มันสามารถฆ่าเชื้อได้ไหมครับพี่ตี
มันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงฮะทุกชนิดทุกประเภทครับ
ทีนี้คำว่าถึงระดับพันธุกรรม
ครับ
มันแปลว่าอะไรครับพี่
มันคือการการทำลายหรือว่าการฆ่าในระดับ ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ของตัว
โอ้
เชื้อโรคเลยครับ
ครับ
อืมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อ
เรื่องนี้สำคัญมากนะครับคือจริงๆแล้วตัวคลื่นแสงที่มีความยาวคลื่นสองร้อยห้าสิบสี่นาโนเมตรที่เราที่เราพูดถึงกัน
อืมอืม
ครับ
อยู่เนี่ยครับ ยู วี ซี เนี่ยครับเอ่อมันมีผลโดยตรงกับผิวหนัง
ครับ
และดวงตามนุษย์
อืมอืมอืม
ครับ
คือรุนแรงมากนะครับคือถึงขั้นที่ว่าเขาเรียกกันว่าเป็นมะเร็งได้นะครับ
ครับ
อืม
ถ้าเกิด
ครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเราสัมผัสมันนานจนเกินไป
ครับ
นานจนเกินไปอ่ะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ช่วง Tech Talk สนับสนุนโดย
Tech Talk สัปดาห์นี้ ผมขอขยายความในเรื่องของ ยู วี ซี วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับเพื่อนซีของผม ดรวิทย์ เชิญครับ
ขอบคุณพี่กรณ์มากนะครับที่แนะนำให้ผมมามีโอกาสในการพูดคุยเรื่องเทคโนโลยีในวันนี้นะครับต้องบอกช่วงนี้เทคโนโลยีที่เป็นที่นิยมมากๆคือเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อรวมถึงเชื้อโควิดได้เพราะว่าคนในโลกตอนนี้ห่วงกังวลเรื่องของสุขอนามัยเป็นอย่างสูงและวันนี้ครับเราจะเอาเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งถือว่าพิเศษมากๆคือเทคโนโลยี ยู วี ซี และไปผนวกกันนะครับกับโอโซนกันด้วยในการฆ่าเชื้อภายใต้เครื่องนะครับที่มีชื่อว่า ซี เค หนึ่งพัน กันด้วยและเวลานี้ผมอยู่กับกรรมการผู้จัดการนะครับของบริษัทคอเทคครับก็คือคุณตินทพัฒน์วิภาสวัสดิ์ครับขออนุญาตเรียกพี่ตีนะครับพี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กรณ์ครับ
พี่ตีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยพี่ตีผมขอถามในฐานะของคนที่อาจจะไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเคยได้ยินบอกว่าเจ้า
ครับ
ยู วี เนี่ยนะฮะก็คือ Ultraviolet เนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อได้คุณสมบัติของมันโดยเฉพาะยิ่งเลยเครื่องนี้ที่ก็บอกว่ามันผนวกกันกับโอโซนเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อที่บอกถึงระดับพันธุกรรมมันทำงานกันยังไงครับพี่
ก็เจ้าเครื่อง ซี เค หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับจริงๆแล้ว มันประกอบไปด้วยหลอดทั้งหมดสิบห้าหลอดนะครับแล้วหลอดหลอดที่เป็นหลอด
ครับ
ยู วี ซี ที่ให้ wavelength ที่สองร้อยห้าสิบสี่นาโนเมตรเนี่ยจำนวนสิบสามหลอด
อืม
ครับ
และอีกสองหลอดจะเป็น wavelength ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านาโนเมตรครับ
ครับ
ครับเครื่องตัวนี้ใช้วิธีการเหนี่ยวนำด้วยระบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
ผ่านตัวหลอดที่ไม่มีไส้หลอดมันให้กำลังไฟออกมาที่ หนึ่งพัน วัตต์โดยที่ wavelength ที่สองร้อยห้าสิบสี่เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถที่จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคถึงระดับโครงสร้างทางพันธุกรรมได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับส่วนตัวหนึ่งแปดห้าเนี่ยมันจะเข้าไปเขาเรียกว่าแตกอนุภาคออกซิเจนที่เราออกซิเจนรอบๆตัวเรา
อืมอืม อืมอืม
นะครับให้มันกลายเป็นโอโซนและตัวโอโซนจะทำหน้าที่ในการที่
ครับ
ฆ่าเชื้อโรคในส่วนที่เป็นแสงเงาและเป็นจุดอับของแสงครับ
อื มตอนนี้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า
ครับ
ยู วี ซี กำลังดังเลยนะฮะ
ครับ
มันสามารถฆ่าเชื้อได้ไหมครับพี่ตี
มันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงฮะทุกชนิดทุกประเภทครับแต่มันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความเข้มและเวลาซึ่งจะต้องสัมพันธ์กันด้วยครับ
อือฮึ
ครับ
อืม
ครับพอพี่บอกว่ามันสัมพันธ์กับความเข้มเครื่องนี้ค่อนข้างใหญ่ที่เราดูตอนนี้
ครับ
สมมติต่างๆผมจินตนาการผมซื้อมาแล้วผมต้องใช้ห้องขนาดไหนกระบวนการในการใช้ผมตั้งไปแล้วเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะฆ่าเชื้อที่พี่ใช้คำว่าถึงระดับพันธุกรรมได้ครับ
ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับเครื่องตัวนี้มีกำลังกำลังที่เราเราเราเรียนไปแล้วคือ หนึ่งพัน วัตต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ได้
อืม
ในพื้นที่ตั้งแต่ขนาด สามสิบ ตารางเมตรจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรอย่างที่ผมเรียนไปทีแรกก็คือมันจะสัมพันธ์กันระหว่างความเข้มและเวลา
อืมอืม
ใช่ไหมครับในกรณีที่พื้นที่ไม่ไม่มากนักอย่างเช่นสามสิบ
อืมอืม
ตารางเมตรเนี่ยเราอาจจะเปิดเครื่องนี้ประมาณสักแค่สิบห้านาที
ครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่ดังกล่าวแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ยอาจจะต้องขยับไปถึงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้มันเอ่อเขาเรียกฆ่าเชื้อได้ระดับไหนมากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับ
ครับ
ครับยิ่งนานยิ่งดีครับ
อ๋อ
ครับ
ในตอนนี้เครื่อง ยู วี ซี ตัวนี้มีการใช้งานแพร่หลายในประเทศไทยหรือยังครับ
ก็ค่อนข้างมากนะครับหลักๆเลยก็คือเครื่องเจ้าเครื่องตัวนี้จะไปอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมพวกโรงพยาบาลครับเพราะว่าเพราะว่าตอนที่เขาเอ่อเขาเรียกว่าตอนที่คนไข้แอดมิดแล้วออกใช่ไหมครับออกออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
ครับผม ครับ
พนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในส่วนของความทำความสะอาดเนี่ยก็จะต้องนำเครื่องพวกนี้ไปฆ่าเชื้อโรค
พี่ตีพอมาถึงส่วนนี้พอพี่พูดถึงเรื่อง space พี่ก็บอก time space
ครับ
คือพื้นที่เวลาที่ใช้มันมีความสำคัญ
ครับ
ติ้งต่างสมมุติเข้าไปปั๊บเป็นห้องโล่งๆกับห้องที่อาจจะมีข้าวของจำนวนค่อนข้างเยอะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยเครื่องนี้อานุภาพของมันในการเจาะทะลวงเข้าไปฆ่าเชื้อในส่วนต่างๆมันทำงานยังไงครับพี่
ครับ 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 มันแบ่งเป็นสองกรณีนะครับกรณีอย่างนี้ครับกรณีที่เป็นห้องโล่งๆว่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้มันมันมีสิบห้าหลอดอย่างที่เรียนไป
ครับ อืม ครับ
สิบสามหลอดสองห้าสี่
อืม
สองหลอดหนึ่งแปดห้าถ้าเป็นห้องโล่งๆเราใช้แค่สองห้าสี่อย่างเดียวก็เพียงพอครับเพราะว่ามันไม่มีจุดที่เป็นจุดทึบแสงหรือจุดเงาแสง
อืม ครับ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มี อ็อบเจกต์หรือว่าสิ่งของอยู่ระเกะระกะในห้องแล้วเราเราไม่สามารถที่จะย้ายมันออกไปได้เนี่ย
อืม
ครับ
เราก็ควรจะต้องมีหลอดที่เป็นโอโซนด้วยเพราะว่าโอโซนจะไปทำหน้าที่ตรงจุดที่มันแสงไปไม่ถึงนะ
ครับ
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 อืมมีความหมายว่าสองแรงแข็งขัน
ถูกต้องครับ
อันนึงก็ภาพกว้างแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นมีซอกมีซอยมันก็เลื้อยเข้าไปด้วยโอโซนแบบนี้เป็นต้น
ใช่ครับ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 
อืม
เมื่อกี้ที่พี่ตีพูดสองห้าสี่
ครับ
สองร้อยกว่าอะไรต่างๆไม่ใช่รุ่นใช่ไหมฮะมันคือมันคืออะไรฮะ
ไม่ใช่รุ่นครับมันคือความยาวคลื่นแสงที่ออกมาครับ
อ๋อครับหน่วยเป็น
โต
นาโนเมตรครับ
อ๋อนาโนเมตรนะครับ
คนที่ไม่ใช่เทคคงตั้งคำถามนะครับสิ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์มันมีบ้างไหมครับ
สำคัญเรื่องนี้สำคัญมากนะครับคือจริงๆแล้วตัว
อืม
คลื่นแสงที่มีความยาวคลื่น สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตรที่เราที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ยู วี ซี เนี่ยครับ มันมีผลโดยตรงกับผิวหนัง
ครับ
และดวงตามนุษย์
อืมอืมอืม
ครับ
คือรุนแรงมากนะครับคือถึงขั้นที่ว่าเขาเรียกกันว่าเป็นมะเร็งได้นะครับ
ครับ
อืม
ถ้าเกิด
ครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเราสัมผัสมันนานจนเกินไป
ครับ
นานจนเกินไปอ่ะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ทีนี้ต้องถามครับว่ากรณีแบบนี้สมมุติว่าเราใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปล่อยเวลาให้มันขนาดไหนเราจึงสามารถหรือว่ามนุษย์สามารถที่จะเข้าไปดำรงชีวิตแบบปกติได้แล้วมันมีอะไรคงค้างอยู่ไหมครับ
ครับ ครับปกติแล้วพวกนี้จะไม่มีสารตกค้างไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผมขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของเอ่อพอพอเราออกพอพอเครื่องตัวนี้ทำงานเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยครับ
ไม่มีเลยนะฮะอืมอืมอืม อืม
ในกรณีที่เครื่องใส่หลอดโอโซนด้วย
ครับ
เราต้องทิ้งระยะเวลาให้โอโซนมันสลายตัวกลายเป็นออกซิเจนที่เราหายใจก่อน
อ๋อครับ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีเพื่อให้เพื่อให้มันกลายเป็นโอเพื่อเพื่อเพื่อให้โอโซนเนี่ยมันกลายเป็นออกซิเจนที่เราหายใจได้
ครับ
อ๋อ
อ
โอเคโอเค
ครับ
ืม
เพราะโอโซนมันก็เบสอยู่กับออกซิเจนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับใช่ครับมันแตกตัวได้ไวอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วอีกอีกสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือบางคนกลัวว่าเอ่อเราตอนขณะที่เครื่องทำงานแล้วเราเราเราปิดห้องเนี่ยแล้วเรามองเนี่ยมันมีผลกับ
ดวงตาเราไหม
ตาหรือว่าผิวหนังเราไหม
ครับ
ต้องขอเรียนว่าจริงๆแล้วคลื่นแสงเอ่อ ยู วี ซี สองห้าสี่ นาโนเมตรตัวนี้ครับมันมันไม่สามารถทะลุผ่าน วัสดุ ของแข็งที่มันมีมวลหรือว่ามีความหนาแน่น
ครับ
ระดับหนึ่งได้อย่างเช่นกระจกเนี่ยฮะเรามองเข้าไปเนี่ยครับเรามองเข้าไปที่ตัวเครื่องเราเห็นแสงสีของของเครื่องครับของ
ครับ
อืม
ครับ
หลอดครับแต่ไม่มีคลื่นแสงที่มาทำอันตรายเราได้ครับ
อื
โอ้โหนี่เพิ่งรู้นะ
ครับ
ม
เนี่ยอืม
ครับ
ไอ้ ยู วี ซี ตัวเนี้ยครับ ความยาวคลื่นมันตั้งแต่ สองร้อย นาโนเมตรใช่ไหมครับไปจนถึง
ครับ ครับ
สองร้อยแปดสิบ
ใช่ครับครับครับ
นาโนเมตร ใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินอย่างนี้พี่ตีมีต่ำกว่า สองร้อย นาโนเมตรด้วยมันคืออะไรครับ
มันมีครับเขาเรียกว่า vacuum ยู วี ครับ
ครับผม
Vacuum ยู วี
vacuum vacuum ยู วี ครับมันมันเป็นความยาวคลื่นที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยนาโนเมตรครับ
ครับ
อืมอืม
ซึ่งหลอดโอโซนเนี่ยแหละครับมันเป็นหลอดเขาเรียกว่าหลอด vacuum ยู วี ครับ
อ๋
อืมอืม
ครับ
อ
อืมนะฮะพี่ตีครับอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่บอกว่าเครื่องนี้ถ้าเวลาใช้ถ้าคลื่นสองห้าสี่นาโนเมตรแบบนี้อาจจะสร้างอันตรายต่อผิวหนังเป็นต้นแต่บางทีผมเคยเห็นคล้ายๆกับอุโมงค์ที่ให้คนเดินผ่านแล้วก็ใช้ ยู วี ซี เช่นเดียวกัน มันมีไหมครับเทคโนโลยีที่บอกว่ามีแสง ยู วี ซี แต่ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์เนี่ย
เดิมทีตอนตอนที่เริ่มต้นเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยนะครับ
อืม
มีหลายหลายคนที่ทำเป็นอุโมงค์แล้วก็นำเจ้าหลอด ยู วี สองห้าสี่ ตัวนี้
อืม
ไปใช้เลย
อืม
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเรียนตรงๆว่าอันตรายมากครับไม่เหมาะสมเลยครับจริงๆณปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีที่ที่ดีกว่านั้น
อืม
ครับ
นะครับก็คือเอ่อจริงๆแล้วความยาวคลื่น สองห้าสี่ มันไม่สามารถถูกผิวหนังและดวงตาอย่างที่เราทราบได้แ
ครับ
อืม
ต่ถ้าเกิดเป็นความยาวคลื่นที่สองสองสองนาโนเมตรที่เราเรียกกันว่า ฟา ยู วี ซี ครับมันจะมันจะสามารถถูกผิวหนังและก็ดวงตาเราได้ครับ
คุณสมบัติของมันเป็นยังไงครับพี่พอบอกว่า wavelength มันไม่เท่ากันนี้แต่มัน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 ไม่ทำอันตรายแต่มันยังมีคุณสมบัติในการที่จะฆ่าเชื้อถึงระดับพันธุกรรมเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับขนาดพันธุกรรมเหมือนกันครับเนื่องจากว่าความยาวคลื่นที่สองสองสองเนี่ยครับมันเป็นความยาวคลื่นที่สั้นกว่าตัว
อืม
ครับ
สองห้าสี่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วมันสามารถถูกดูดซึมด้วยผิวหนังชั้นกำพร้าเราได้
อืม
มันมันไม่มันไม่สามารถทะลุผ่านผิวหนังกำพร้าเราได้
โอ
มันมันก็เลย้ไม่เป็นอันตรายกับ
ครับ
กับกับผิวหนังมนุษย์
อืม
ตลอดจนถึง
อืม
ดวงตามนุษย์ด้วยครับเยื่อบุดวงตาด้วยครับ
อืม นั่นหมายความว่า สองห้าสี่ นาโนเมตร ใช้กับคน มีคนอยู่ใกล้ๆไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แต่ถ้า สองสองสอง นาโนเมตร คนอยู่ใกล้ๆได้
ได้ครับ
มองไม่เป็นอะไร
มองไม่เป็นไรครับ
ดวงตามองได้
ใช่ครับ
ถูกผิวหนังได้
ถูกผิวหนังได้ครับแต่แต่มีข้อข้อจำกัดนิดนึงคือจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีเริ่มต้น
อ๋อ
ครับ
นะครับถามว่าโดนได้ไหมโดนได้ครับแต่ว่าในในระยะเวลาที่ที่ที่จำกัดนิดนึงไม่ไม่
สั้น
ครับ
ควรจะโดนนานมากนะครับ
ๆครับทีนี้
อืม
ครับ
มาเรื่องของการใช้งานกันบ้างครับพี่ผมเชื่อว่าเครื่องใหญ่ขนาดนี้อาจจะเหมาะกับอุตสาหกรรมมากกว่าทีนี้สมมุติว่าคนที่เขาอยู่ครัวเรือนสมมติ
ครับ ครับ
เขาควรที่จะเลือกเทคโนโลยีในการฆ่าเชื้อให้เหมาะสมกับตัวเขาเนี่ยยังไงกันบ้างครับพี่
ครับ อย่างที่เรียนไปก็คือ ยู วี ซี ตัวถึง หนึ่งพัน เนี่ยมันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดในกรณีว่าเราต้องการเน้นสเปซเล็กลงเราก็อาจจะใช้ตัวเครื่องที่มีมีมีกำลังวัตต์ที่ต่ำลงไปอย่าง
ครับ
อืมอืมอืม
เช่นหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าร้อย
ครับ ครับ
ครับ
อืม
มันมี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 หลากหลายโมเดลที่สามารถนำมาเลือกใช้ได้ครับ
ครับ
คือ ยู วี ซี เนี่ยเราสามารถที่ใช้ในบ้านได้
ครับ
อืม
ใช้ในโรงพยาบาลได้
ครับ
นะครับ จุดหลักๆคือมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้
อืม
แทบทุกชนิด
แทบทุกชนิดครับ
ผมได้ยินมาว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่จริงไหมฮะ
อืม
จริงครับ
อ๋อฆ่าเชื้อได้ขนาดนั้น
จริงครับ จริงครับ
อืม
อืม เยี่ยมเลยครับ
แต่มีอยู่คำหนึ่งที่ผมสงสัยมานานละฆ่าเชื้อได้ในระดับพันธุกรรม
ครับ ครับ
แสดงว่ามันมีการฆ่าเชื้อในระดับที่แตกต่างกัน
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยโควิดบางคนบอกว่ามันเป็นโรคอุบัติใหม่
ครับ
มันแข็งแรงมันมีความซับซ้อนสูงตัวนี้พิสูจน์มาแล้วใช่ไหมครับว่าสามารถจะฆ่ามันได้ถึงระดับพันธุกรรม
ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเรียนต้องเรียนให้ทราบว่าเชื้อโรคมีมีหลากหลายนะครับแล้วก็ไอตัวเชื้อไวรัสเนี่ยถ้าเราว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
เชื้อไวรัสเป็นเชื้อที่อ่อนแอที่สุดในจำนวนเชื้อโรคทั้งหมด
เอ้า แต่มันแสบนะฮะ
อืมฆ่าคนเกือบทั้งโลกเลยนะ
เป็นเชื้อโรคที่ ครับแต่จริงๆแล้วมันมันอ่อนแอที่สุดนะครับ
นั่นสิ มันอ่อนแอที่สุดอ่า
เพราะว่ามันต้องมีเขาเรียกมันต้องมียันแม่เราเรียกว่ายันแม่แล้วกันครับอย่างเช่นไวรัสไม่สามารถอยู่ด้วยตัวตัวลำพังได้
อ๋อ ครับ
ครับ
ต้องมีตัวเกาะ
อ๋
โอ
ไวรัสส่วนมาก้จะไปเกาะกับแบคทีเรียไปเกาะกับอะไรต่างๆถ้าไม่มียานแม่ไวรัสก็อยู่ไม่ได้ครับ
อ อ๋อ
ทีนี้คำว่าถึงระดับพันธุกรรม
ครับ
มันแปลว่าอะไรครับพี่
มันคือการการทำลายหรือว่าการฆ่าในระดับ ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ของตัว
โอ้
เชื้อโรคเลยครับ
ครับ
อืม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อ โอเคครับตัว ยู วี ซี ตัวนี้ครับมันสามารถที่มีอายุการใช้งานนานไหมครับพี่ตี
อืม
เนื่องจากว่าตัวหลอดตัวนี้มันเป็นหลอดที่เรียนไปตั้งแต่ทีแรกคือเป็นหลอดที่ไม่มีไม่มีไส้
ไม่มี
ครับ
เป็นหลอดไม่มีไส้นะครับทำให้เอ่อมันไม่เกิดความร้อนสะสมในตัวหลอด
ไส้
ครับ
อืม
นะครับหลอดมันก็เลยใช้ได้ถึงประมาณ สามหมื่น ชั่วโมงครับ
โอ้โหสามหมื่น
อายุการใช้งาน สามหมื่นชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
อืมการบำรุงรักษากันบ้างเพราะว่าเราเห็นปั๊บโอ้โหถ้าแบบนี้ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ
ครับ
หลอดแก้วต้องมีสเปคพิเศษของเขาด้วยมีตะกงตะแกรงการดูแลการบำรุงรักษาเป็นยังไงบ้างเพื่อย้ำให้มั่นใจนะครับว่าเขาผ่านการใช้งานมาเขาฆ่าเชื้อไปแล้วตัวเขายังมีความปลอดภัยในตัวเขาเอง
ครับ ครับ ครับ
ยังถือว่าสะอาดในตัวเขาเองอยู่ครับ
ครับครับการดูแลรักษาจริงๆแล้วก็คือทำความสะอาดโดยรอบโดยใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ใช่ครับส่วนตัวหลอดข้างในเนี่ย
ผิวนอกปกติ ครับ
ถ้า จริงๆแล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาเช็ดได้นะครับใส่ถุงมือแล้วก็จับหลอดแล้วก็เช็ดได้
อืม ครับ
แต่แต่จริงๆแล้วให้ช่างที่มีความชำนาญเป็นพิเศษ
อืม
อืม
มาทำให้ดีกว่าครับเพราะว่าหลอดพวกนี้มันค่อนข้างจะ
ครับ มีราคาสูง
มีเวลาสูงแล้วก็
ครับ
ครับอืม
มีความเสี่ยงที่จะแตกได้ถ้าว่า
อ๋อ
อืมอืม
ไม่มีความชำนาญเพียงพอครับ
โอเค ถ้ามันแตกนี่มันจะเกิดอะไรกับผิวหนังเราไหมฮะสมมติแตก
อืม
ไม่ครับ
แตกโดยที่ไม่ยังไม่ operate อะฮะ
ครับไม่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าแก๊สที่บรรจุอยู่ข้างในเนี่ยมันมีความมันมันแทบแทบจะเรียกว่ามันมีความเป็นพิษน้อยมาก
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วมันพอมันพอมันแตกมันจะระเหิดกลายเป็นไอทันทีครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมขออนุญาตถามในแง่ของสเกลของทั่วโลกกันบ้าง
ครับ
ความนิยมการใช้ ยู วี ซี แบบนี้
ครับ
ในการฆ่าเชื้อท่ามกลางบรรยากาศที่หลายคนห่วงใยเรื่องสุขอนามัยความนิยมเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ณปัจจุบันยิ่งเยอะขึ้นครับเพราะว่าเครื่องพวกนี้หรือว่าหรือว่าเทคโนโลยีตัวนี้ ยู วี ซี สองห้าสี่เนี่ยเขานำไปใช้ในการทำความสะอาดหรือว่าฆ่าเชื้อโรคบนรถสาธารณะ
ครับ
รถไฟฟ้า
โอ้ได้หมด
อื
ต่างๆบนเครื่องบิน
เลย
มอื
ครับ
นะครับใช้ไปใช้ใช้ในแนวนั้นครับ
ม อ๋อครับสุดท้ายครับพี่ตีราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาปกตินะครับตัวเครื่อง ซี เค หนึ่งพัน เราจำหน่ายอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ดีเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดดูผ่านรายการนี้เรามีมีส่วนลดพิเศษให้นะเหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
นะครับตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทั่วโลกมีความห่วงกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันมากเรื่องของสุขอนามัยด้วยการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ในการฆ่าเชื้อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากและนี่แหละครับคือช่วง Tech Talk ที่เอาเรื่องของเทคโนโลยีการใช้ ยู วี ซี ผนวกกับโอโซนมาในการฆ่าเชื้อท่ามกลางภาวะแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ตีเป็นอย่างสูงเลยที่มาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณมากครับพี่ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับพี่ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
มากครับ
ครับสวัสดีครับ
กรณ์ครับสวัสดีครับ
ช่วง Tech Question คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะ ว่าเครื่อง ยู วี ซี รุ่น ซี เค พัน ให้กำลังทั้งหมดกี่วัตต์ ระหว่าง ห้าร้อย วัตต์ และ หนึ่งพัน วัตต์ สามารถร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage ของ All Around Tech นะคะ เรามีของรางวัลน่ารักน่ารักแสนเก๋จากบริษัท ออมรอนเฮลท์แคร์มอบให้ส่งตรงถึงบ้านค่ะ
ตัว Handy Sense ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยค่ะจะต้องมีความทนทานก็จะต้องมีการไปผ่านการทดสอบมาตรฐานต่างๆนะคะแล้วก็มีการมาออกแบบให้มันมีความทนทานแล้วก็เน้นการใช้งานง่ายปัจจุบันเนี่ยมีการใช้งานจริงแล้ว มากกว่า แปดสิบ จุดนะคะทั่วประเทศแล้วก็ตอนนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเป็นจังหวัดนำร่องที่มีการติด Handy Sense เนี่ยค่ะก็ปูพรมเลยทุกอำเภอนะคะตอนนี้เราพยายามจะมองว่าเราจะขยายมันยังไงให้ไปได้มากกว่า แปดสิบ จุดนี้นะคะเพราะฉะนั้น เน็กเทค เราก็เลยเลือกวิธีที่บอกว่าเราจะเปิดเผยนวัตกรรมตัวนี้ค่ะให้ผู้สนใจนะคะจะเป็นนักพัฒนาหรือว่าสตาร์ทอัพหรือว่าผู้ประกอบการนะคะนำไปผลิตแล้วก็ ไปขายหรือจะไปติดตั้งให้กับเกษตรกรใช้ได้โดยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆค่ะเราเรียกมันว่าเป็น Open Innovation